สวัสดีครับสำหรับเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่7กุมภาพันธ์2564นะครับก็มีฟุตบอลให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันเยอะมากเลยนะฮะโดยเพราะเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตั้งแต่หัวค่ำเลยครับหนึ่งทุ่มตรงนะฮะสเปอร์เจอกับเวสต์บอมแล้วก็3ามทุ่มมีวูฟกับเลสเตอร์แล้วก็คู่เอกอยู่ตอน5้าทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับแล้วก็คู่ดึกสุดเวลาตีสองครับเชฟฟิลด์ เจอกับเชลซีนะฮะนอกจากนี้ครับทุกคนยังมีฟุตบอลกันโชว์เซเรียอิตาลีด้วยนะครับมีเตะกันหลายคู่เหมือนกันนะเอซีมิลานก็มีโปรแกรมเจอกับโคโตเน่ด้วยนะครับแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับคืนวันอาทิตย์เนี่ยมีบาร์เซโลนาไปเยือนเบติสนะครับก็ถือว่ามีฟุตบอลลีกใหญ่กันเนี่ยทั้ง4ลีกเลยนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันก็มีแล้วก็ ลีเอิงฝรั่งเศสก็มีโปรแกรมเหมือนกันนะครับโมนาโกก็มีโปรแกรมนะไปเยือนนีมนะครับก็ถือว่านี่ครับฟุตบอลเยอะนะครับสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกหลีกรองรองแล้วนะฮรลีกรองรองที่มีโปรแกรมแข่งขันนะครับก็ à, ถ้าใครเป็นคอบอลน,นะคืนวันอาทิตย์ก็ได้เชียร์กันตั้งแต่หัวค่ำเลยนะฮะหัวค่ำลากยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะถึงเช้าแหละนะถ้าแบบนี้นะเพราะว่าผมว่ามันน่าจะมีฟุตบอลแทบแทบ อเมริกาใต้เหมือนกันนะเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยมีฟุตบอลบราซิลด้วยเนี่ยหกโมงครึ่งหกโมงเช้านะครับเนี่ยนะฮะก็จะไปข้ามไปนู่นเลยเช้าวันที่8นะครับโอ้โหฟุตบอลเยอะครับสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้นะฮะตั้งแต่หัวข้าไปยันเช้านะครับแต่ว่ามาที่คู่ หลักนะครับที่ผมจะพูดถึงหน่อยแล้วกันนะฮะเป็นทีเด็ดบวก10ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ติดตามนะครับเกมที่แอนฟิลครับลิวอร์พูเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เริ่มแข่งขันในเวลา5ทุ่มครึ่งนะครับเป็นบิ๊กมช์เป็นคู่เอกนะครับก่อนเกมต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมผู้มาเยือนอย่างซิตี้ดีกว่าชัดเจนนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยนะฮะลิวอร์พูเล่นในบ้านก็แพ้กับไบรทันมาเพราะฉะนั้นนะฮะเกมนี้ก็ต้องการที่จะอยากจะต้องเก็บ3มแต้มโดยเฉพาะการเจอกับแมนซิตี้ชั่วโมงนี้นะ เวอ์พูลก็น่าจะมีโอกาสกลับมาลุนแชมป์ได้แต่ถ้าซิตี้บุกมชนะได้เนี่ยแทบจะตัดเวอ์พูลหลุดจากวงโคจรลุนแชมป์หลีกในฤดูกาลนี้เหมือนกันนะครับดูเลทนิดนึงแล้วกันนะฮะเปิดออกมา3มเลทเนี่ยปรากฏว่าแมนซิตี้ดูดีกว่านะครับมีราคาต่อปอนะครับก็คือเสมอครบครึ่งแล้วก็ราคาครึ่งลูกด้วยนะครับที่แมนซิตี้เป็นต่อแล้วก็อีกหนึ่งเลทก็คือครึ่งครบลูกนะครับนี่ฮะ มันชัดเจนนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีภาษีที่ดูดีกว่าลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนเลยนะครับแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยทั้ง3เลทนี่ก็ถือว่าเหนือกว่าทั้งหมดเลยนะครับส่วนทีนี้มาดูอัตราการจ่ายหน่อยแล้วกันนะฮะเริ่มกันที่ราคาที่แมนซิตี้ต่อเสมอครึ่งครึ่งนะครับอัตราจ่ายเนี่ยถ้า, City า,ยยถาเชียร์ซิตี้จ่ายอยู่ที่0.83นะครับแต่ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยจ่ายอยู่ที่ลบศูนตัวแดงนะครับคือถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้เต็มนะครับในกรณีีีีทท่เเเลลืออกชยยร์100บานะด๋วผมง เช็คให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับเชียร์100ได้200รวมทุนก็คือได้เต็มนะฮะได้กำไร100บาทนะครับแต่ถ้าเชียร์แมนซิตี้จะได้83บาทถ้าคุณเชียร์100เนี่ยนะครับเชียร์100ได้183บาทรวมทุนก็คือกำไร83บาทนะครับอ่ะนี่ฮะนี่คือเลทตัวแรกนะครับส่วนเลทนี้ครับแมนซิตี้ต่อครึ่งรูปก็คือบังคับชนะเลทเนี้ยจ่ายแมนซิตี้จ่ายเต็มนะครับลบศูนตัวแดงนะครับเชียร์100ได้200นะครับก็คือได้กำไร100บาทส่วน ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลจะจ่ายอยู่ที่0.79นะครับเชียร์100นะครับจะได้79บาทนะครับเออนะฮะอ่ะส่วนเลรนี้ครับอ่าครึ่งควบลูกนะครับโอ้โหเลรนี้ผมว่าค่อนข้างแพงนะแต่ว่ามันก็เย้ายวนเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเชียร์แมนซิตี้เนี่ยจะจ่ายเต็มนะครับเชียร์100ได้100นะครับแต่ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลจ่ายอยู่ที่อ่า60บาทนะครับ0.60ก็คือเชียร์100ได้กำไร60บาทนั่นเองนะครับก็เป็นกำพงที่ค่อนข้างสูงนะ ส่วนอัตราการยิงมากยิงน้อยของคู่นี้เนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่2ลูกครึ่งควบ3 3ลูกแล้วก็2ลูกครึ่งนะฮะก็ถ้าพูดถึงจริงทั้ง3เลทราคาเนี่ยมันก็ต้องลุ้นให้เกิน3เม็ดอ่ะในการยิงรวมกันของคู่นี้นะถ้าคุณเชียร์สกอร์ยิงเยอะนะครับแต่ว่าอัตราจ่ายก็แตกต่างกันไปนะฮะนี่ฮะตามนี้เลยนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้จะเป็นเลือกทีมชนะนะครับ้าลิพูชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่3 3 0ถ้าแมนซิที้ชนะจ่ายอยู่ที่2.16และถ้ามุมเสมอจ่ายอยู่ที่3 3 0สนะครับส่วนอันนี้เป็นสกอร์รวมนะครับเลขคี่ก็จ่าย1.0 0ส่วนเลขคู่ก็จ่าย0.91นครับทีนี้มาดูเกมครึ่งแรกหน่อยแล้วกันนะฮะครึร่งแรกเนี่ยมี2เลทที่เปิดมาก็คือแมนซิตี้ต่อเสมอครบครึ่งนะครับ จ่ายลบ0.79ตัวแดงนะครับก็ถือว่าจ่ายเต็มนะครับถ้าเชียร์ครึ่งแรกเห็นไหมฮะนี่ครับเชียร์100ได้100นะครับแต่ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลจ่ายอยู่ที่0.70ก็คือเชียร์100ได้70บาทนะครับส่วนโอ้เหรนมีมุมเสมอด้วยนะครับราคาราคาเสมอเลยนะครับถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยจ่ายเต็มด้วยนะครับเนี่ยเชียร์100ได้100เลยนะครับถ้าเชียร์มุมนี้นะครับแต่ถ้าเชียร์แมนซิตี้จ่ายอยู่ที่0.59อ่ จ่ายอยู่ที่0.59เห็นไหมครับว่าได้กำไร59บาทอันนี้คือเกมครึ่งแรกนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นสกอร์ยิงมากยิงน้อยนะครับก็มี2เลทก็คือลูกครึ่งและก็ราคา1ลูกนะที่เปิดออกมานะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นอัตราจ่ายนะครับส่วนมุมนี้ก็ครึ่งแรกนะครับถ้าเชียริเวร์พูชนะครึ่งแรกก็จ่ายอยู่ที่3.95 ถ้าเชียร์แมนซิตี้ก็จ่ายอยู่ที่2.54้าถ้ามุมเสมอก็จ่ายอยู่ที่2.2 0อันนี้คือเกมครึ่งแรกนะครับทีนี้ครับเรามาดูผลงานของทั้ง2ทีมนิดหนึ่งก็และกันนะครับผลงานนัดล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกนะลิเวอร์พูลแพ้ไรทันคาบ้าน0ูแล้วถ้าย้อนกลับไปเกมในบ้านก็ก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับเบอร์ลี่นะศูนย์ประตูนหนึ่งคือแพ้ในบ้านติดติดกันมา2เกมแล้วนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับส่วนซิตี้เนี่ยโอ้โหผลงานเฉยไรเหลือเกินนะฮะนับ ใน5เกมหลังในทุกรายการนี่ชนะรวดเลยนะเนี่ยชนะวิลล่าชนะเชลเทนแฮมนะเชลเทนแฮมในเอเวอ ham, นะ 1, คับนะครับแล้วก็ชนะเวสต์บรอมชนะเชฟฟิลด์ชนะเบอร์ลี่โอ้โหนะผลงานไช่ไลมากๆนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่าเกมเนี้ยนะฮะผมดูจากเลทที่เปิดออกมานะครับแล้วก็รวมไปถึงสภาพความพร้อมอะไรต่างๆแล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยข่าวดีนะอลิสันเบกเกอร์ฟาบิโนแล้วก็ มาเน่น่าจะกลับมาเล่นได้นะครับส่วนแมนซิตี้ยังไม่มีเดบอยยังไม่มีกุลแต่ผมว่านะตอนนี้เรื่องขุมกําลังเนี่ยผมว่ามันก็คงไม่ได้ไม่ได้หนีก็หรอกพิดาว่าความต่ํผมว่าอยู่ที่ความมั่นใจมากกว่านะครับแมนซิตี้เล่นด้วยความมั่นใจจริงๆนะครับส่งใครไปเล่นเนี่ยก็ทำผลงานะออกมาได้ดีทั้งหมดเลยนะครับแต่ผมมองแบบนี้ผมอมองแบบนี้แล้วกันนะครับเกมนี้เล่นที่แอนฟิลแล้วริเวอร์พัวสถานการณ์เหมือนหลังชนฝาเหมือนกันนะครับพวกเขาต้องการสามแต้มเพื่อจะลดช่องว่างให้ ห่างจากแมนซิตี้ลดลงนะครับถ้าจะมองถึงการลุ้นแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดีพอที่จะไม่แพ้ซิตี้ในเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่้คืนวันอาทิตย์ในเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิ t y ตี้ให้เลือกเชียร์ลิเวอร์พูลจะเป็นทีเด็ดบวกสิให้กับทุกคนได้เฮ่ครับและอย่าลืมนะครับลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจขอโชคดีครับ